อุ้ยดีไซน์ รองเท้าหัวโตอ่ะใช่แบบที่หนูอยากได้ปะ แต่มันมีของเด็กหรือเปล่าลูก ไอติมโคนหมีขาว ได้แล้ว ไป สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ แม่กุ้งกับดีไซน์นะ ก็มาถนนคนเดินกันนะคะ ทุกคนนี่ หลังจากที่ถนนคนเดินปิดไปนานมากนะ ทุกคนเพราะว่าโควิดเนาะน่าจะเกือบ2 ปีได้เลยนะคะ ทุกคนมาวันนี้เขาเปิดแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้แม่กุ้งก็เลยพาดีไซน์มานะ มาดูกันว่า จะมีอะไรบ้าง ดูดีของกินเยอะมากเลยดีไซน์ โอ้โห กินอะไรดีคะดีไซน์ มาดูกันว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่ที่แน่ของกินยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ไข่ครก อันนี้อะไรเอ่ยหม่าล่า เยอะมากนะทุกคน ที่นี่นะถนนคนเดินยางเนิ้งนะคะ ทุกคนที่อำเภอ สารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคน มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยดีไซน์ เอาไหมคะ ไปหาอะไรกินดี อุ้ยดีไซน์ รองเท้าหัวโตอ่ะใช่แบบที่หนูอยากได้ปะ แต่มันมีของเด็กหรือเปล่าลูก เป็นของผู้ใหญ่ มีของเด็กไหมคะ
ไม่มีครับ มี 36ขึ้นไปครับ
อ๋อ 36ใส่ไม่ได้เสียดายอยากได้ใช่ป่ะ
36
36
ใส่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้36อันไหนอะคะ มาขอลองหน่อย น้องอยากได้ ไม่น่าได้นะลูก
ตอนนี้ มันจะหมดอายุแล้วครับ ผมลอง อันนี้เล็กสุดครับ
อ่ะอันนี้เล็กสุดลองใส่ดูสิคะ
ลองใส่เลยครับผม
ถ้า 35 นี่พอดีเลยใช่
น้องน่าจะประมาณ 35 34
ใหญ่ไปแล้วมันสูงแล้วลูกพื้นมันสูงมัน
อันนี้รุ่นนี้จะสูงอยู่
<laughs> สวยเสียดาย แม่ซื้อดีไหม <laughs> ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวหนูเห็นแล้วอยากได้ใช่ไหมขอบคุณนะคะ ถ้า35หนูใส่ได้เลยอ่ะ เสียดายเนาะสวยเนาะน่ารักเนาะ ไม่เป็นไรเผื่อเจอของเด็กไอติมโคนหมีขาว อะไรดี เยอะมากทุกคนของเยอะมากนะเมื่อกี้เราเดินผ่านโซนเสื้อผ้ามานะทุกคนแต่ว่าแม่กุ้งไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังเนาะนี่ตอนนี้กำลังจะเข้าโซนของกินแล้วนะทุกคน โอ้อันนี้สติกเกอร์ ขนมเค้ก อะไรดีคะดีไซน์น้ำมะพร้าวปั่นก็มี นี่นะคะ ทุกคนแม่กุ้งซื้อปลาทอดนะคะ ทุกคนนี่จะไปแกะกินกับน้ำพริกนะ แค่คิดก็อร่อยแล้วทุกคน ไปต่อค่ะ นี่เข้าโซนของกินแล้วไปดูกัน กินอะไรดีแล้วหนูจะกินข้าวกับอะไรคะ ต้องเลือกไปเลยนะคะ เพราะว่า มาซื้อกับข้าวนะคะ ต้องเลือกเลยว่าจะกินอะไรนะแม่ไม่ไปกลับไปทำกับข้าวแล้วนะ นี่มีไก่ทอดเอาไหมคะ ข้าวเหนียวไก่ทอด แม่หาน้ำพริกอยู่ตอนนี้ อ่ะฝั่งนู้นเป็นอะไรเอ่ย ขนมปังไหมคะ นี่ขนมปังไหมลูก อะไรดีลูกชิ้นทอด อันนี้อะไรเอ่ยข้างหน้าขนมวุ้นวุ้นแฟนซี สายคล้องแมสดีไซน์ อ่ะดีไซน์จะไปดูขนมไข่นกกระทาทอดเจ้าประจำนะทุกคนเจ้าที่อยากกินนะไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะ ทุกคนต้องมาลุ้นกันเนาะ ดีไซน์นี้ไหมคะ ไป ร้อนเนาะตอนนี้เนาะอยากกินน้ำเนาะ เฮ้ยวัฟเฟิลวัฟเฟิล เฮ้ยอีกนิดเดียวจะสุดแล้วนะลูก นี่ไงนี่มีอะไรบ้างมีขนมจีน อันนี้แกงเมืองนะ รู้แม่อยากกินอันนี้ยำหน่อไม้ลูก แม่ซื้อกับข้าวก่อนนี่นะทุกคนแม่กุ้งซื้อกับข้าวเมืองนะทุกคนนี่เลยยำหน่อไม้ เหลือดีไซน์กับพ่อป๋องนะยังไม่รู้จะกินอะไรเลยนะทุกคนเฮ้ยขนมลูกชุบดีไซน์ สีจัดจ้านมากเอาไหมคะ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยต้มยำทะเลเดือด หมูปิ้งไหมลูกมีหมูปิ้งด้วยหมูปิ้งนมสด ไส้กรอก ขนมหวาน มีเยอะมากนะทุกคนแต่ดีไซน์ยังไม่เลือกอะไรสักอย่างเลยนะ โอ้ตรงนี้คนเยอะ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวซื้อแกงตรงนี้ให้พ่อดีกว่า เนี่ยไก่ใต้น้ำใช่ปะไปให้เดี๋ยวไปซื้อไก่ใต้น้ำให้พ่อก่อนนะทุกคน นี่เจอแล้วกับข้าวให้พ่อไปได้แล้วค่ะนี่กับข้าวของพ่อนะทุกคนไปต่อไปซื้อข้าวนี่ไงลูกร้านนี้มีข้าว ข้าวสวย ซื้อข้าวสวยก่อน เอาข้าว2 ถุงค่ะ ไปได้แล้ว ดีใจแม่อยากกินน้ำส้มกินไหม น้ำส้มไหมคะ นี่ได้แล้วไปต่อค่ะ นี่ไงดีไซน์มีปีกไก่ทอดด้วยนะเนี่ยเอาปะ ดูไหม นี่ค่ะ ปีกไก่ทอดเอ็นไก่ทอดไปดูซิมาไหมคะ ไข่นกกระทามาไหมคะดูซิมาด้วยดีไซน์แต่ต้องไปต่อคิว ไปต่อแถวค่ะ นู่นร้านข้างหน้านู่นดิดีไซน์จะกินไข่ขนมไข่นกกระทาทอดนะทุกคนร้านด้านหน้านี้นะคิวยาวมาก ต้องต่อแถวเนี่ยค่ะต่อตรงพี่เนี่ยค่ะเนี่ยต่อพี่เสื้อลายๆเนี่ยค่ะตรงนี้ลูก อ่ะต่อแถวเลย นี่กำลังทอดอยู่ในกระทะเยอะแยะเลยดีไซน์ เป็นไข่นกกระทาทอดลูกจิ๋วนะทุกคนเอากี่บาทคะ30อ่ะ นี่เงินในกระเป๋าเอ้ยเงินอยู่ในมือแม่ค่ะน้ำส้มกินไหมน้ำส้มอ่ะ แล้วกินข้าวกับอะไรอะคะ
ยังไม่
เอ้าแม่ซื้อข้าวแค่2 ถุงนะ เอาข้าวเหนียวหรือข้าวหุง กินกับแม่ก็ได้ กินข้าวปลาน้องนะปลาแกะ แล้วกินขนมไข่นกกระทาทอดเนาะ กับน้ำส้มนู่นนะคนขายนะทุกคนกำลังตักใส่ถุงอยู่นะคะทุกคน ขายดีมากนะต้องต่อแถวต้องสั่งกันเลยทีเดียวว่าใครจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ถึงตาหนูแล้ว <laughs> เตรียมจ่ายเงินนี่คุณยายตักให้แล้วนะคะทุกคน นี่ ได้แล้วไป มีไดฟุกุด้วยค่ะไหมคะ ไปไม่เอา อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะนี่ก็ได้กับข้าวแล้วนะปลาทอดนะข้าวหุงนะแล้วก็ ยำหน่อไม้ของแม่ไก่ใต้น้ำของพ่อนะทุกคนเอาไว้ไหนดีคะดีไซน์นี่ได้น้ำส้มมาด้วยนะแล้วก็ดีไซน์ซื้ออะไรมาคะ
น้ำแดงแล้วก็ไข่นกกระทาแล้วก็ขนม
ว้าวไหนดูดิไข่นกกระทาเจ้าประจำที่เราไม่ได้กินมานานเกือบ2 ปีอ่ะนี่นะคะทุกคนเป็นขนมไข่นกกระทาเม็ดเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะแต่ว่าอร่อยมากเนาะดีไซน์เนาะ เขาจะกรอบอร่อยใช่ไหมคะ ดีไซน์รีบกลับบ้านนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรคะ
ปาร์ตี้คลอดลูก
<laughs> ชวนซื้ออะไรก็ไม่ค่อยจะซื้อนะทุกคนรีบกลับบ้านอย่างเดียวเลยเพราะว่าเป็นห่วงปาร์ตี้นะทุกคนลุ้นกับปาร์ตี้นะเพราะว่าปาร์ตี้คลอดลูกอยู่ที่บ้านนะทุกคนตอนนี้พ่อป๋องเฝ้าอยู่ที่บ้านนะไปเดี๋ยวเรากลับไปดูกันว่าปาร์ตี้คลอดลูกกี่ตัวแล้วนะทุกคนก่อนที่เราจะมาเนี่ยปาร์ตี้คลอดแล้ว2 ตัวนะทุกคนไป
ถามพ่อไปพ่อก็ไม่ตอบ
แสดงว่าคลอดอีกแล้วแน่ๆเพราะพ่อต้องไปเฝ้าปาร์ตี้อยู่แน่ๆ โอเคไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ